วัสดีจ้ะ มาส่งของให้แฟนคลับนะคะ แต่ส่งไม่หมดนะ เพราะว่าเราส่งบริษัทเคอรี่นะคะ เราส่งที่บริษัทเคอรี่นะคะ เคอรี่ต้องการเบอร์โทรด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้แจ้งเบอร์โทรมาโอ้ใครที่ยังไม่ได้แจ้งเบอร์โทรมา กรุณาแจ้งเบอร์โทร อืม อะไรวะ <coughs> ใครที่ยังไม่ได้แจ้งเบอร์โทร แจ้งเบอร์โทรมาด้วยนะคะ เพราะว่าเคอรี่เขาต้องการเบอร์โทรนะคะ ถ้าจะส่งโดยเคอรี่เขาต้องการเบอร์โทร ส่งด้วยเคอรี่นะ ส่ง Kerry Express นะจ๊ะ ถ้าส่งแบบนี้ ส่งบริษัทนี้ต้องใช้เบอร์โทรนะ ไม่มีเบอร์โทรมาส่งไม่ได้ ใครที่ยังไม่ได้แจ้งเบอร์โทรก็ส่งมานะคะ ส่งเบอร์โทรมา เพราะเรามาที่นี่ แต่วันนี้พอก่อน วันนี้พอก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเอาเพื่อนมารับละ เพื่อนมารับละ ไปรถเพื่อนหน่อย เดี๋ยวเจอกันใหม่ไปละ เดี๋ยวไป จะไปธุระนะ ใครที่ยังไม่ได้แจ้งเบอร์โทร แจ้งมาด้วยนะคะ ไปก่อนไปละไปละ สวัสดีทุกคนไปละ